เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับวันนี้วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Gundam Battle Gunpla Warfare นะครับผมอ่า เกมนี้ก็จะเป็น เกมแนวต่อคุณนะครับผมเคยเล่นใน เล่นให้ดูแล้วคลิปหนึ่งนะครับผมกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง มันมีอัปเดตเยอะเลย แล้วก็มี ชิ้นส่วนใหม่มาให้ด้วยนะครับแต่เราก็ไปสุ่มเอาเองนะครับ อ่า เคยเล่นดูแล้วนะคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ อืม โอเคนะครับ นี่ผมก็จะมา นี่คือชิ้นส่วนที่ผมต่อนะครับนี่ หมดเลย อ่า อันนี้ซากุนะครับซากุทูแต่ก็ไม่อะไรมากหรอกผมจะได้ดูตรงอาวุธแล้วกันนะ อาวุธมันมีอะไรบ้างนะ นี่ มันจะมีบอกด้วยว่าพลังโจมตีมันเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้ถ้าติดเข้าไปแล้วพลังโจมตีเท่าไหร่มันคือยังไงนะครับ ตัวหนึ่ง มีข้าไม่ตายด้วยนี่ skill ข้าไม่ตายนะครับ Beam Shot อ่า Beam Shot โอเคนะครับ เวลาต้องรอ cooldown หรือ ใช้เสร็จต้องรอประมาณสามสิบวินาทีนะครับ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละมั้ง มานี้นะครับ ร้อยยี่สิบวินาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับอืม โอเคนะครับ แล้วก็ มีดาบด้วยมีดาบด้วยเดี๋ยว ขอไม่ดูดาบที่ผมใช้ก่อนละกันใช้จะเป็น ครับนี่จะเป็น ล็อกนะ ล็อกซอสนะครับล็อกบอส ล็อกซอสนี่ก็จะเป็น ของบาบาทอสนะกันดั้มบาบาทอส แต่ว่าผมเอาจากกันดั้มมันเป็นกันดั้มตัวใส่นะครับเออเอาจากของบาบาทอสนี่มาใส่กับกันดั้มตัวอื่นนะครับ แล้วก็ พลังป้องกันก็จะ สามสิบเอ็ดมันจะเพิ่มพลังมาตาม มีอะครับอ่า นี่คือค่าที่มีทั้งหมดเนี่ยครับ นี่ ในค่าทั้งหมดนะครับ armor เนี่ยคือชุดเกราะที่ใส่นะฮะ ก็คือตัวมันนี่แหละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นก็คือค่าพลังมัน แล้วพลังโจมตีแบบทางกายภาพ สี่ร้อยหกสิบห้านะครับผม พลังโจมตีด้วยการยิงด้วยปืนนะครับ shot attack นะครับ ก็คือ หกพันสองร้อย สองนะหกพันสองร้อยสองใช่ พลังป้องกันเอ่อพลังการป้องกัน พลังการป้องกันจากการชกต่อยนะครับจากการ การจากการโจมตีกายภาพนะครับก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบหก พลังป้องกันจากกระสุนนะครับจากการยิง ก็คือ จากการยิงเนี่ยแบบเหมือนเราโดนยิงเนี่ยมันจะ แต่พลังป้องกันจากการยิงมันเท่าไหร่นะครับพลังป้องกันจากการยิงมีสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เน้นการยิงเออมันเน้นการป้องกันเน้นพลังในการยิงนะครับเออป้องกันจากการยิงก็เยอะเวลาจะยิงไปเองก็เยอะนะครับผม beam จาก beam อันนี้จาก beam เท่านั้นนะครับ จาก beam เท่านั้นก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับและนี่ก็ ใคร อืม จะเป็นการวิ่งหรืออะไรป่ะนะ สี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่มันไม่ใช่ speed อะไม่รู้ว่าคืออะไรนะ Excel is skill มันได้ skill ติดตั้งด้วยนะครับแต่ผมมีอยู่แค่สามอยู่แหละ ที่มากสุดสามก็เลยติดสามเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ นะ ครับ มีประมาณนี้นะครับผมอ่า นี่ที่ผมติด ผมติดก็เป็นซากุนะครับซากุ ลืมบอกไป ที่เราติดได้ซากุทูนะครับซากุทู เออของฟ้าด้วยของฟ้าด้วย การเวลาที่เราเวลาที่เรา สุ่มหรือว่าเวลาที่เราได้ส่วนอะไรมาเนี่ยมันจะมีอยู่สามมันจะมีอยู่หลายระดับเลยนะฮะ สามสี่พัน มันห้าระดับ ห้าหรือหกระดับได้เนี่ยครับ จะมีขาวเขียวฟ้า ม่วง แล้วก็แดงนะครับ ขาวเขียวฟ้าม่วงแดงห้าระดับนะครับห้าระดับ อ่า แดงนี่โหดมากเลยนะโหดสุดเลยนะครับนี่ หัวใจเป็นของแดงนะเนี่ย โหดมากนะครับ พุทธแดงปืนระดับใหญ่เลยนะครับปืนใหญ่มากอ่ะ ผมบอกได้เลย ปืนมันใหญ่มากอ่ะโอ้โห แล้วนี่ดาบ นี่เลยดาบมัน นี่เหมือนดาบซามูไรอะไรเห็นเปล่า เออ แต่รู้ใช่ไหมว่าจะไปดูตัวเต็มยังไงเป็นยังไงดูอย่างนี้ครับ นี่ นี่ตัวเต็มนะครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงยอดเป้ายอดเป้า โอ้โหอย่างรอดนะครับนี่ สีสวยด้วยนะนี่ เป็นไง ตึ๊ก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 ก็เขียนช้าๆนะครับช้าๆนะครับนี่ นี่ โอเคนะครับ ก็ได้เขียนหมดแล้วนะครับทุกทั้งตัวเลย นี่แหละครับผลที่ผมต่อนะครับสร้างขึ้นมานะครับเออมันได้สร้างเองได้เปลี่ยนสีด้วยนะ สีนี้ สีนี้แล้วก็สีนี้นะครับสีนี้มันดูดีกว่านะครับดูซีดไปหน่อย มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยว่าสีนี้ดีกว่า แล้วสีนี้ดี เออสีนี้ก็ได้สีซากุเนาะ แล้วก็ เราสามารถไป ปรับเองได้นะใส่สีเองก็ได้เนี่ยได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปทำนะครับทำแล้วกันเนาะมา งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ สีขาวแล้วตัวเลยไม่มีสีเลยก็ได้นะเนี่ย นี่ไม่มีสีเลยเห็นเปล่า อย่างนี้ก็ได้นะถ้าใครอยากทำนะครับ เดี๋ยวลองแบบนี้ไปเล่นดีกว่า ควรไม่ทำสีนะไม่ทำครับลองดูอย่างนี้ดีกว่า ด่าเป็นขาวเลย ขาวตัวเลยผมลองอย่างนี้ไปเล่นดีกว่า นี่ดูนะเขามีสีอะไรบ้างหรือจะไม่เอาสีเลยก็ได้นะครับ มา อันนี้จะเป็นส่วนของเมนูหลักนะครับหลักก็จะเป็นอย่างนี้เลย มี mission story mission multi mission นะครับ นี่ mission เอาแต้มมานี่เล่นเอาแต้มแล้วก็ event mission อ่ะเป็น event
แล้วก็มี
arena arena นี่คือจะออนไลน์ได้ด้วยครับ
แล้วก็
battle อันนี้ก็จะเป็น mission เหมือนเล่นเล่น mission ด้วยกันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจับเวลาก็ไม่รู้ประมาณนี้ครับ
แล้วก็
multi mission ถ้าเป็น multi mission ก็คือเล่นกันได้นะครับ ด้วยกันได้อ่า นี่เป็น arena mission นะครับ arena arena ก็คือแบบต่อสู้แบบ พี วี พี อะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมก็จะรู้ว่า พี วี พี คือยังไงนะครับ ต่อสู้แบบหลายๆคนนั่นแหละครับ โอเคนะครับ เราจะไปดูอย่างอื่นอีกนิดนึงแป๊บนึง คลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ คลิปอยู่แป๊บนึง เอ่อ นิดนึงนะครับ ก็ เราจะมาดูในส่วนของกาชานะครับ กาชามันก็จะเป็นอันนี้ ชามันก็จะเป็นอันนี้ กาชานี่เลย นี่เลย นี่เลยนี่ นี่แต้มเลยยังไม่พอนะครับอ่า มีหลายแบบเลยมีกาชาใหม่ด้วย ทั้งหมดเลยนี่ เยอะไหมเยอะไหม แต่คนจะไม่ได้หุ่นที่อยู่ในนี้สักตัวเลย ยังได้ไม่พอนะต้อง มันต้องให้ได้ครบทุกชิ้นส่วนนะแต่ผมยังไม่ได้ครบเลย ไม่ได้ตั้งหุ่นไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูก่อนนะฮะมาเลย จัดการจัดการจัดการเรียบร้อย โอเคครับ อ่านเราเองแล้วกันนะฮะ ซานะมิยามะ มีชื่อตัวละครนะซานะมิยามะ โท โทมะ ไอเซนนะครับเป็นไอเซนโทมะแหละ ยูริอะไรเนี่ย ยูริอิจิโนเซะนะครับยูริอิจิโนเซะ ยูริอิจิโนเซะ
やれやれ。
ผมขอ skip ไปเลยนะฮะมันนานนะ นี่เรามีเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนหรือไม่เพื่อนก็ได้นะไม่เพื่อนกดอย่างนี้ โหมันมานะครับเอาเพื่อนด้วยแล้วกันเนาะ ได้ดูไปด้วยนะฮะ เย้นะครับมา อืม
しっかりついてこいよ。
โอเคนะครับ โอเคนะครับผม ลุยไปเลย ร้อย ก็เสียงเกมขึ้นหน่อยแล้วนะครับ ไม่ได้ยินนะโอเคนะ ไปเลยนี่
なんとか
ไปเลย ย่อ นี่ฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตาย แต่ฆ่าไม่ตายนะครับผมอ่า มันมี auto นะโกคือเนี่ยครับ auto มันจะเล่นให้เองเลยนะครับ เนี่ย แล้วเกิดไม่โกมันก็จะไม่ทำอะไรมากครับ เวลาเราจะเข้าไปฟันเข้าไปถึงมันก็จะฟันให้เองเลยนะครับเคลื่อนไหวไม่ได้อ่า ปล่อยปั๊บแล้วก็ปล่อยนะเห็นไหม ถ้าเกิดจะกดค้างอยู่มันจะไม่ฟันนะครับปล่อยนี่มันถึงจะฟันให้นะครับ แต่ต้องอยู่ระยะประชิดนะเวลาจะฟันนะครับ เราจะฟันมาแล้วต้องอยู่ระยะประชิดนะครับ เวลายิงนี่จะไกลจะใกล้ยังไงก็ได้หมดครับเนี่ย แล้วกดยิงได้เลย เดี๋ยวจะเล่นไปอยู่สักด่านแล้วกันนะครับ พออธิบายไปด้วยเลยกัน โอเคนะครับ chapter ต่อไป ก็ผมก็เล่นมาสักพักใหญ่แล้วล่ะไม่ดิมาสักพักหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่ง มันก็ไม่ได้เพิ่งผมเพิ่งเล่นไม่นานนี่ไง แชทนานนี่ยังยังไม่นานหรอก โอเคต่อมาเลย เดี๋ยวผมบอกนะกว่าจะได้ชิ้นส่วน หุ่นยนต์มาให้ครบตัวนึงนี่ยากนะครับ เพราะมีหลายชิ้นส่วนนะครับก็ครบบ้างไม่ครบบ้างด้วยนะครับ ครบแต่ละตัวนี่ยากยาก โอเคนะครับ
全力でいくよ。
คนละตัวไปเลย คนละตัวไปเลย โอ้ย
出し切る。
อืม เย้ เพื่อนเราเพิ่มพลังชีวิตเรานะ แต่แล้วเป็นแต่แล้วกับเขาเป็นศัตรูนี่จะโหดมากนะครับ อันนี้เล่นกับอันนี้เป็นคอมหมดเลยนะเล่นแต่คอมหมดเลยนะครับ เพื่อนเราก็เป็นคอมนะครับ ตัวละครในเกมเนี่ย เกมเท่านั้น ตัวละคร อะไรกัน
サクッといこう。
โอเคนะครับบอสมาแล้วหัวหน้ามาแล้วครับหัวหน้าด่านนี้ นี่แหละ แต่ไม่ขนามือหรอกเพราะเราเล่นมาเยอะแล้ว
いくよ。
จบไปคราวเดียวไปเลย จบ จบเร็วครับแป๊บเดียวจบแล้ว เล่นไม่นาน เล่นแค่สักแป๊บหนึ่ง เล่นไปจะมาจบแล้ว สนุกมากนะครับรู้สึกสนุกเหมือนกัน เดี๋ยวจะไป chapter ต่อไปละ อ่า เดี๋ยวเล่นดูอีกตาแล้วกันนะก็จะปิดคลิปแล้วนะฮะ แล้วก็เรามีวิธีอย่างนี้ด้วยนะ มีฟอร์มฟอร์มด้วยนี่ เราสามารถเอาเพื่อนเรามาเพิ่มได้นะครับนี่ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถไปปรับแต่งหุ่นให้เพื่อนก็ได้นะครับนี่ auto build ก็ได้อะ auto ไปเลยอะ หัวจะ auto ปั๊บ นี่ auto เลยเปล่า สามารถ auto ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะชิ้นส่วนมาเองนะครับ อ่าโต้ได้เลย เราก็อีกคนนึงก็ได้นะนี่ กดสามคนเลยนะครับ ขอบใจให้เพื่อนได้นี่ เดี๋ยวเราจะไปรบแบบใหญ่กันเลยนะครับ นี่เป็นไงก็มัน auto ได้ครับผมนะ เราจะกด auto ก็ได้หรือจะจัดเองกันให้ก็ได้หมดนะครับมันอิสระเออแต่งแบบอิสระได้นะครับทำยังไงก็ได้ได้หมด โอเคเนาะมา นี่นะครับ ไหนๆเพื่อนผมมันก็มีสีแล้วนะผมขอสีตัวเองด้วยกันนะ สีเหมือนกันนี่สีนี้ดูสวย เนี่ยมีแดงด้วย ส่วนตัวผมเป็นคนชอบสีแดงนะครับ แต่มันแดงทั้งตัวไม่ได้ไง โอเคทีนี้ก็จัดฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ บอสเราไม่รู้นะครับว่าบอสจะเป็นยังไงนะครับเราต้องมันมาเองนะครับนี่ไง เพราะว่าบอสอยู่ตรงนี้นะครับนี่บอส อันนี้ลูกน้องน้องน้องหมดเลยบอสเห็นไหมผมจิ้มไหมนั่นแหละ โอเคนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะไปสู้นะครับ manual auto manual auto semi auto นวล hybrid hybrid คืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับไฮบริดแล้วกัน ดูไฮบริดแล้วกันนะ ไอ้พวกไฮบริดหรืออะไรนี่ผมไม่รู้หรอกนะครับ ไอ้แค่ auto กับ semi auto semi auto สบายสบายมันก็สบายอย่างเงี้ยครับ แบบไฮบริดนี่ผมไม่รู้นะครับ auto คือระบบอัตโนมัตินะครับ ย่อมาจาก automatic นะครับอ่า automatic หรือคือระบบอัตโนมัติ manual ย่อมาจาก ย่อมาจาก maneuver คือว่าแบบควบคุมด้วยมือนะครับควบคุมเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ
さあ、参りましょう。
เออ เดี๋ยวนะ ว่า maneuver ไปแล้วกัน จะไม่ต้องเลย อืม ไว้ตายคราวเดียวครับ ไม่ต้องรีรอ โอเคนะครับเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปแล้ว โอเคเดี๋ยวไป chapter ต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นให้ดูใหม่ทีหลังเนาะ โอเคนะครับ โยนมาเก็บนี่ฮะ นี่ถ้าเกิดเราเล่นผ่านด่านมาแล้วมันก็ได้รางวัลมาด้วยนะครับนี่ นี่นะครับนี่ เราจะใช้นี่แหละครับไปเปิดกาชานะครับ เราจะเปิดกาชาดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมก็เปิดไปเยอะแหละแต่ว่าเปิดให้ดูมันเปิดยังไงเนาะ เพราะผมก็เล่นมาสักแป๊บหนึ่งละสักแป๊บหนึ่งอ่ะ อย่างนี้มาปั๊บโอ้นี่ไงมาได้ชิ้นส่วนเพิ่มด้วยเฮ้ยกันได้ปะชิมิ ได้ครบทุกส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เปิดให้ดูกัน เอาไหนดีทุกคน เอ่อ น้ำขอนี้แล้วกันนะมาดูเท่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ได้ชิ้นส่วนมันหรือเปล่านะครับ ลองดูเนาะมา ร้อยสิบมีแค่ร้อยสิบสองร้อยสิบมันก็ได้แค่เดียวแหละครับ ถ้าถ้าจะเอาสองอันก็เป็นสามร้อยนะครับเพราะมันอันมันครั้งละร้อยห้าสิบเนาะอืม แต้มใช้แต้มนะไม่ใช้เงินจริงนะครับใช้แต้มนะครับขอย้ำว่าเป็นการใช้การใช้แต้มนะครับ ได้มาเราเล่นชนะมันก็ให้แต้มเรามาเปิดนะครับใช้เงินจริงนะ นะครับเป็นการเสี่ยงดวง ถ้าดวงคุณจะได้มันก็ได้แต่ดวงคุณไม่ได้เติมไปเป็นล้านมันก็ไม่ได้นะครับบอกก่อนกับดวงเป็นการเสี่ยงหมดแล้วแหละครับอันนี้ เจนะครับ เอาละครับมาเลย คำว่าทัชเมื่อกี้นี้แปลว่าสัมผัสนะครับทัชแปลว่าการจับหรือสัมผัสนะครับผม อ่า การ drop rare ของอันนี้เป็นยังไงโอ้โห เปิดของม่วงมีสิทธิ์ออกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอะ ของฟ้ามีสิทธิ์ออกสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเขียวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ What โอ้โห เล่นงี้เลยเหรอ ผมไม่ได้อ่านก่อน โอ้โห ได้แค่นี้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าทำยังไงแล้วอะ โอเคนะครับ โอเคนะครับแล้วผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำถ้าเกิดอยากให้เล่น ถ้าเกิดอยากให้เล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ จะให้แบบเล่นเกมอะไรต่อหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม อ่า มีอะไรจะพูดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไว้ในคลิปอื่นก็ได้คลิปไหนก็ได้นะครับคอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับผม อ่าแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะหาช่องผมพิมพ์ว่า น้องไมเคิลเกมนะครับ คีย์เวิร์ดน้องไมเคิลเกม พิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ช่องกรุ๊ปเลยที่มันเป็นว่าค้นหานะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวก็เจอนะครับผมลงไปหลายคลิปแล้ว โอเคนะครับสวัสดี bye bye ครับเย่